สวัสดีนะฮะ วันนี้พี่ปืนพาเที่ยวกินนอน on the way นะฮะ ก็เป็นเหมือนเดิมฮะ ถ้าจะให้ชัวร์ทำครัวอยู่บ้านวันนี้เรามีกิจกรรมในการทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ อันนี้คือ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อ๋อ น้ำหนาวนะคะ ตอนนี้น้ำหนาวได้มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ แล้วน้ำหนาวจะทำอะไรคะเนี่ย
ทอดไข่เจียว
อ๋อ ทอดไข่เจียวเห็นไหมฮะ นี่เรามาดูนะฮะ การทอดไข่เจียวนะฮะ แล้ววัตถุดิบที่น้ำหนาวใส่เข้าไปมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ นอกจากไข่อะที่รู้ๆว่าเห็นมีไข่อยู่ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะ
ต้นหอม
ต้นหอม มะเขือเทศ
หอมใหญ่
หอมใหญ่ด้วย อ๋อ หอมใหญ่หอมขาวแล้วมีอะไรอีกคะ
ซอสแม็กกี้
อ๋อ ใส่ซอสแม็กกี้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วคลุกกันแล้วก็ต้องตีนานไหมถึงจะเอามาลงกระทะได้นะคะ นานไหมคะ อ๋อ ไม่นานใช่ไหมนี่น้ำหนาวเริ่มแล้ว อ๋อ แล้วเราก็ตั้งเตาใช่ไหม ตั้งเตาก็ใส่น้ำมันใช่ไหมคะ ตั้งเตาใส่น้ำมันแล้วก็เทลงไปเลยเนี่ยนะ ใช่ไหมคะ เทลงไปแล้วทำไงต่อคะเนี่ย อันนี้น้ำหนาวจะทำให้กินนะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณหนูที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็เชิญสามารถทำได้นะคะ นี่น้ำหนาวจะพลิกให้ดู พลิกยังไง ฮึด ฮึด โอ้ อ๋อ ไม่เป็นไรฮะ นี่เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ เกิดความหอมเชียว หอมเชียว โอ้โห นี่สุดยอด สุดยอด แล้วมีอะไรจะ น้ำหนาวมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะ ว่าจะให้มาทำครัวอยู่บ้านหรือไงคะ
ไม่มี
อ๋อ ไม่มีอะไรบอกเนาะ วันนี้น้ำหนาว น้องน้ำหนาวมาทำครัวนะฮะ ทำไข่เจียวนะฮะ ให้พวกเราได้ทานนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ กินนอน on the way นะฮะ แล้วพบกันในเทปต่อไปฮะ สวัสดีครับ